นายณภัทรเคลื่อนไหวแล้วหลังกรรชัยหลุดเผยสถานะ เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของแม่หมูพิมพากาเสียงสมบูรณ์และลูกชายอย่างพระเอกหนุ่มนายณภัทรเพราะว่าคู่นี้น่ารักอบอุ่นมากและมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้ติดตามกันตลอดเรียกได้ว่าแม่หมูเลี้ยงลูกชายมาให้เป็นสุภาพบุรุษสุดๆเลยล่ะค่ะเพราะใครที่เคยร่วมงานต่างก็ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลูกชายแม่หมูนั้นน่ารักมารยาทงามรวมถึงให้เกียรติเพื่อนร่วมงานด้วยจนเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงเลยจากกรณีหนุ่มกรรชัยเผลอหลุดปากความสัมพันธ์ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับพระเอกนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันแล้วหลังจากหนุ่มกรรชัยหลุดสถานะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนายณภัทรออกจากสถานะ friend zone แล้วชาวเน็ตก็ฮือฮากันใหญ่ว่าแค่หลุดโป๊ะหรือเป็นเรื่องจริงล่าสุดก็กรี๊ดกันสนั่นหลังทีมข่าวช่องแปดได้สอบถามและสืบเรื่องราวมาแล้วจ้ายืนยันว่าทั้งคู่คบกันจริงเพิ่งจะเปลี่ยนสถานะได้ไม่นานนี้เองล่าสุดเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ไม่รอช้าเข้าไปส่อง ไอ จี ของทั้งนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็พบว่าทั้งคู่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมีแต่หนุ่มนายณภัทรที่เคลื่อนไหวสตอรี่เป็นคลิปออกกำลังกายเท่านั้นจ้า